สวัสดีครับผม FilmThompson ครับยินดีต้อนรับสู่เกม Into the Dead สอง Unleashed นะครับผม Yeah ในที่สุดเกมนี้ก็กลับมาเล่นแล้วนะครับผม แต่มาในเวอร์ชันของ Netflix นั่นเองครับผม ซึ่งเกมนี้ Netflix ทางค่ายเขาได้ซื้อไป ไม่รู้ว่าซื้อหรือเปล่านะ เขาก็ปรับแปลง ปรับกราฟิกใหม่ให้มันดีให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวเกมมันจะเป็นยังไงนะ
There was another broadcast.
ก็มาดูกัน
It's spreading faster than they thought.
ไม่รู้เลย ว่า Netflix เขาเอาเกมนี้ไปทำใหม่ซะด้วย ไม่นึกเลย
Just
มันเป็นเกมโปรดผมด้วยนะสิ
back as fast as I can.
ดูซิว่าจะมีความแตกต่างกันไหมโอ้มี cutscene เหมือนเดิมครับ อือหือ คนเหมือนเดิมด้วย ไม่ต่างกันเลย อือหือ โอ้ย เออแต่ผม เอ้ยแต่ละมันดูสวยดีนะ คิดเองหรือเปล่า รู้ว่ากราฟิกมันดูสวยขึ้น นี่คือผมปรับระดับ medium ครับผมนะ ไม่ได้ปรับ high ถ้าปรับ high วันนี้ไม่ไหว <laughs> โอ้แม็กกี้ แม็กกี้ อย่าลืมแม็ก โอเค เก็บรูปมาด้วย เออ รู้สึกว่ารายละเอียดมันสูงดีว่ะ เออ อย่ามาจับ ปล่อยกู โหโคตรคิดถึงเลย เกมแบบนี้ ตัวทุนพังแล้วฉันจะโอเคอยู่ ฉันติดต่อไป เอาละในเวลาเริ่มเล่น เช็คกระสุน ยิงได้เลย หนึ่งเก้าหนึ่ง แตกหนึ่ง แตกสอง มาเลย ก็ไม่ค่อยมีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะ แต่น่าจะแตกต่างกันที่กราฟิก กราฟิกรู้สึกว่ากราฟิกนี้น่าจะสวยกว่า มาดูกัน เก็บกระสุน อันนี้รู้อยู่ เฮ้ย อะไรวะนะ โอ้โห ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ ตามปกติเวอร์ชันต้นฉบับอาจจะไม่มีนะผมนะ ไอฉากรถชนแบบนี้ แต่เขาน่าจะอัปเดตแล้วล่ะที่ที่ผมเคยเล่นที่ผมเล่นมาก่อนนะ โอเค ลูกซองแฟด นี่ปลดล็อกมาแล้ว มาจูบลูกซองหน่อยเลย อีลูกซองศักดิ์สิทธิ์ มาเลย กระโดดข้าม ฮึบ <coughs> เอาละพวกแก ได้เวลาล้างบาป ไป ดีรถ ฟึบ ใกล้ถึงละ สวยงาม
Are you there?
เออ ผมรู้สึกว่ากราฟิกมันดูสวยขึ้นยังไงไม่รู้นะ ขนาดปรับ medium มาเนี่ยก็ยังดูโอเคอยู่นะ โอ้พระเจ้า ฉันเดินเท้าอยู่ อะไรเหรอ พวกมันอยู่ทุกที่เลย คราวนี้มันเยอะเยอะมากกว่าเดิมอ่ะ เออ เห็นเห็นเยอะ เห็นเยอะจริงๆ พาแม่ไปอยู่กับพ่อก่อน หาอะไรกั้นหน้าต่างไว้ แล้วพาแม็กกี้ซ่อน เฮเลนจะติดต่อไป แต่เธอไปออกไปไกลมากเลยนะ ใช่ ใช่ ฉันรู้แล้ว เข้าใจแล้วนะ โอเค ฟอนต์ภาษาไทยเปลี่ยนด้วยนะผมนะ อ่านเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย เออ ดีเว้ย เอาชีวิตรอดเรียบร้อย ครบห้าดาวเลย <laughs> สุดยอด การอัปเกรดปืนนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะมีตังอัปเกรดนะครับ เห็นจะเห็นว่าตรงข้างบนจะเห็นจะเห็นแค่ทองนะ ใช่ครับผม เกมนี้ใช้ทองในการอัปเกรดปืนนะผม วิธีการอัปเกรดปืนของเกมนี้คือ ยิ่งสังหารได้เยอะ ปืนยิ่งอัปเกรดดีขึ้นนะผมนะ ไม่ใช่แบบไปเก็บชิ้นส่วนเพื่ออัปเกรดไม่ใช่แล้ว ไม่เหมือนไม่เหมือนภาพต้นฉบับแล้ว ก็คือการฆ่ายิ่งฆ่าเยอะ ยิ่งฆ่าซอมบี้มากขึ้น การอัปเกรดก็ยิ่งมากขึ้น แล้วการเก็บเงินก็ต้องมากขึ้นด้วย ไม่ใช่เก็บเงินหรือเก็บทอง อ่า นี่คือภาพกราฟิกนะครับผม เดี๋ยวลองไปเปรียบเทียบกันดูว่าระหว่างภาคต้นฉบับกับภาคนี้มันเป็นยังไงครับผมนะ เอาล่ะครับ เราก็จะมาทดสอบกันว่าระหว่างภาคต้นฉบับกับภาคของ Netflix เนี่ย อันไหนมันจะดูดีกว่ากันนะครับผม นี่คือภาคต้นฉบับนะ นี่คือภาคต้นฉบับเลย มาเปรียบเทียบกัน นี่คือภาพกราฟิกระดับ medium ของภาคต้นฉบับ และนี่คือภาพกราฟิกระดับ medium ของเวอร์ชัน Netflix ถ้าเรามองเผินๆอาจจะไม่มีความแตกต่างกัน แต่เวอร์ชันของ Netflix นั้นจะมีความเก็บรายละเอียดสูงมาก สูงที่สุดที่ผมเคยเห็นเลยแหละ ตรงฟอนต์รายละเอียดของปืนก็จะสังเกตได้ว่าจะมีความเก็บรายละเอียดเหมือนกัน บอกเลยว่านี่คือภาพระดับ medium นะครับผมไม่ใช่ high นะฮะ ยังเก็บได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยแหละครับ ต่อไปนี้จะเป็นการทดสอบระหว่างกราฟิก high ของเวอร์ชันต้นฉบับและของเวอร์ชัน Netflix ว่ามันจะแตกต่างกันหรือไม่ นี่คือภาพกราฟิกระดับ high ของเวอร์ชันต้นฉบับ และนี่คือภาพ high ของเวอร์ชัน Netflix ถ้ามองเผินๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่อย่างที่ผมบอกครับผมว่า Netflix นั้นเขาเก็บรายละเอียดสูงจริงๆ อาจจะมีภาพกระตุกนิดหน่อยเพราะเนื่องจากว่าเครื่องมือถือผมอาจจะรับไม่ไหว แต่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเก็บรายละเอียดดีจริงๆครับผม ในเวอร์ชันของ Netflix นั้นเราไม่จำเป็นต้องเติมตังค์เพื่อซื้อปืนแต่ละปืนแล้ว ซึ่งปืนแต่ละปืนนั้นจะปลดล็อกตามเนื้อเรื่อง หรือปลดล็อกตามที่คุณเล่น การปลดล็อกปืนนั้นคุณต้องทำ challenge ในแต่ละด่านนั้นจะมี challenge ที่คุณปลดล็อกห้าอย่าง ถ้าคุณปลดล็อกครบห้าอย่าง คุณจะได้ดาวทั้งหมดห้าดาว และเอาดาวนั้นเก็บเป็นแต้มเพื่อปลดล็อกปืนถัดไปได้อย่างง่ายดาย ไม่ใช่แค่ปืนเท่านั้นที่ปลดล็อก จะมีพวก perk หรือกระสุนชนิดพิเศษต่างๆ ที่ที่ปลดล็อกไปด้วย และแม้กระทั่งสุนัขอาวุธต่างๆอีกตั้งมากมาย การอัปเกรดปืนนั้นเราไม่จำเป็นต้องหาชิ้นส่วนอีกต่อไป แต่จะเป็นการเก็บ kill ยิ่ง kill ได้เยอะเท่าไหร่ การอัปเกรดยิ่งเยอะตามขึ้นเท่านั้น ซึ่งเวอร์ชันนี้ไม่มีเหรียญเงิน มีแต่ทองก้อนอย่างเดียว ซึ่งทองก้อนนั้นก็จะเอามาจากการทำ challenge ต่างๆนานา พอปลดล็อก challenge แล้วก็จะได้ทองมาด้วย และเอาทองนั้นไปอัปเกรดปืนได้ แถมตัวเกมนั้นจะมีโหมดอีก ห้า โหมดแบบต้นฉบับที่เคยมี ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง โหมดประจำวัน เนื้อเรื่องเสริม อีเวนต์ และอีเวนต์พิเศษ สำหรับคนจบด่านระดับ ห้าสิบ ขึ้นไป เวอร์ชันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่เติม แต่ต้องขยันเล่นตลอดเวลา ก็เลือกเอาเองกันครับว่าคุณชอบเวอร์ชันแบบไหนระหว่างไม่เติมกับเติมนี่แหละครับสำหรับผมก็อืมผมชอบสองแบบนะ เอาจริงๆแล้วตัวผมนั้นชอบทั้งสองแบบเลย ไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้น ซึ่งนั่นมันก็แล้วแต่คุณว่าคุณนั้นชอบแบบไหน บอกเลยว่าคลิปรีวิวคลิปนี้เนี่ยไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใดครับผม มันคือความชอบส่วนตัวของผมเองนะฮะ ก็อาจจะมีผู้ติดขัดบ้างนิดนึงนะครับผมนะ จะไม่เป็นไรผมตัดเอาผมตัดออกเอาได้ครับผมนะ <laughs> ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมทำคลิปรีวิวแบบนี้ ก็ถ้าผมติดขัดยังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆครับผมนะ บางทีลิ้นมันพันบ้างอะไรบ้างนะ ก็เข้าใจกันเนาะ เอาละถือว่าจบไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมนะสำหรับใครที่อยากลองสามารถโหลดได้ที่เอ่อทาง Play Store เลยครับผมนะ ไม่เสียตังค์ด้วยโหลดได้เลย ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับอ้อแล้วก็อย่าลืม Thank you very much. <laughs>